หย่ากับท่านพญามัจจุราชที่มีเสนามาก
ไอ้ดูในทีวีนั่นดีลุงตู่พูดโคตรเด็ดเลยป่านนี้พวกชายชาติคงมุดหัวไปหมดแล้วคิดว่างั้นไหมอ่ะคุณพนักงานคิดว่าลุงตู่บริหารได้ดีหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
คุย
สาวคนนั้นโคตรเด็ดนี่เธอก็เป็นสลิ่มเหมือนกันใช่ไหมฉันชอบลุงตู่มากเลยคิดว่างั้นไหมผมก็คิดงั้นเหมือนกันลุงตู่หัวขวด
งำหำรสชาติพวกช่างชาติเนี่ยมันช่างอร่อยจริงๆเลยเดี๋ยวกูจะเอาลำโพงทุบหน้ามึงด้วย
โดนถล่มไปดิ
ลุมถล่มเฟซคนอื่นขี้โกงนี่หว่า
ฮาชิเทโอ
ผมฟันเอาคนเจ็บเลยแม่งเอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวหมอจะรักษาให้ฟรีๆแต่ต้องจ่ายค่าน้ำค่ายาค่าอาหารด้วยนะอ๋อแล้วก็ยังมีค่ารถค่าน้ำมันค่าไฟค่าที่พักค่าภาษีช่วยเหลือพวกชังชาติด้วยนะ
ลุงตู่ผัวขวด
ใจเย็นในหนุ่มเดี๋ยวก็ได้จ่ายค่าประกันตัวเพิ่มหรอก
แล้วตกลงลุงตู่เขาจะออกหรือเปล่าครับ
กูไม่ออกลุงเขาว่าอย่างนั้นแหละ
งั้นเศรษฐกิจก็ตกต่ำหนักกว่าเดิมอีกก็ดีอย่างนี้งั้นอาหารก็เกรดต่ำลงก็ดี
ไม่อร่อยเลยเฮ้ยหนูช่วงนี้พิมพ์อะไรก็ระวัง sexual harassment ด้วยนะ
ก็เป็นแต่พูดก็เป็นแต่แพ้
ร้องพ่อมึงเอานี่แขนพวกสลิม
ผมไม่อยากกินมนุษย์พวกเดียวกัน
จะแดกไม่แดก
ผมไม่เอาคือผมไม่อยากจะเป็นพยายามพยายามมันชิแกก
พูดมาชิบหายกูฟังไม่รู้เรื่อง
เขาขืนใจหนู
เอานี่รู้ให้พันหนึ่ง
ขอบคุณครับรู้สึกดีขึ้นแล้วอ่ะ
อ๋อแล้วก็ยังมีค่ารถค่าน้ำมันค่าไฟค่าที่พักค่าภาษีช่วยเหลือพวกชังชาติด้วยนะ
เนี่ยได้แค่หนึ่งพันไม่พออ่ะ
งั้นก็ออกไปปฏิรูปด้วยกันสิไปหาเพื่อนเรากันเถอะ
เอาล่ะนี่คือพวกพ้องในการปฏิรูปครั้งนี้นะ
ไงเด็กใหม่
ยินดีที่ได้รู้จัก
เออแล้วคุณคือ
ฉันคือมงคลกิจหรือจะเรียกสั้นว่าเต้ก็ได้นะ ฉันน่ะไม่ชอบเลียขาใครและฉันไม่ชอบลุงตู่ด้วย
ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือเลยน้ำหนักของคำพูดที่แทบจะไม่มีเลย
สนใจไปบ้านฉันไหมล่ะถ้าไปบ้านฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันให้พันหนึ่งเลย
เพิ่งเจอกันครั้งแรกแต่ชวนเข้าบ้านเนี่ยนะถึงเราจะรู้ว่าหมอนี่เป็น spy แต่มันก็กล้ายื่นเงินหนึ่งพันแลกกับการไปบ้านมันเนี่ยนะ
ไปครับ
ลุงงี้ไม่มาดีกว่า
เมื่อกี้แค่ล้อเล่นน่ะล้อเล่นล้อเล่น
ถ้าขืนกล้าด่าประยุทธ์อีกเดี๋ยวกูจะเอาปืนฉีดน้ำไปฉีดตูดมึงกับผมที่มีแค่ร่มเนี่ยนะเหมือนเราลืมกกนลุงตู่ไว้ที่ไหนสักที่ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
โอ้โห ก็ก็น่าลุงตู่ว้าวว้าว
ปัญญาอ่อนกูทิ้งแม่งไอ้จ่ามาตอนนี้เราจะรู้แล้วล่ะว่าผู้ชุมนุมจะไปชุมนุมกันตรงไหนอ่ะ
ผมเห็นด้วยกับการทำร้ายประชาชนแต่ถ้าทำแล้วได้ยศเพิ่มก็อีกเรื่องหนึ่งอะนะ
เฮ้ยนั่นเด็กห้าขวบตัวน้อยๆนี่นาสนใจน้ำบลูเบอร์รี่ไหมจ๊ะขอทางให้รถพยาบาลหน่อยบ้านเป็นถึงรถพยาบาลแต่ไม่ให้ผ่านทางกันเหรอ
เฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้คุณตำรวจผมโดนปืนฉีดน้ำใส่หน้ามันแสบแสบสุดๆไปเลยอะอยากไม่ไหวแล้วอะ
พอดีเบื้องบนมันสั่งมาอีกทีหนึ่งอะนะเพราะฉะนั้นมึงหุบปากด้วยสัตว์ผมขอโทษคุณตำรวจเขาผลักมาแต่ตอน
ไม่เป็นไรตอนอื่นสนิกเกอร์หน่อยไหม
ฉันไม่อยากลงจากตำแหน่งตอนนี้หกปีแล้วนะลงได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะนั่นมัน นั่นมันแหวนยืมเพื่อนนี่เอ๊ะแต่นั่นของปลอมนี่หว่าไอ้กา
ผมว่าลุงตู่ก็หัวดีเหมือนกันนะ หัวขวด
แล้วทากุริกิโดนจับงั้นไปช่วยกันเถอะเพื่อนเอ่ย แต่ก่อนอื่นมาประชุมกันก่อนว่าเราจะช่วยเขายังไงดี
ทำไมคุณต้องมาทำร้ายผมด้วย
เพราะแกมันไร้ค่าไงแกเป็นเสียงข้างน้อยฉันจะทำอะไรก็ได้
อย่างนี้ท่วมบ้านให้เลือกตู่ช่วยเลือกภาพได้ไหมเจ๊ผมจะเบิกเนตรในตำนานแล้ว
ตัดศพไป
เบิกเนตรล้มล้างสถาบันความคิดเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนผมก็แค่มีสายตาอย่างนี้ตั้งแต่เกิด
เจ๋อ ทำไมสายตาแกถึงดูถูกสถาบันอย่างนี้
ถ้าผมเลือกได้ผมก็อยากมีสายตาฟุ้งฟิ้งอ่ะ
กูต้องตื่นสุดท้ายก็ไล่ไปสำเร็จสินะ
ผมไล่ลุงตู่ไม่สำเร็จก็จริงแต่ผมได้บอกลุงคำนึงก่อนที่จะออกมา ลุงตู่หัวขว